สวัสดีครับพี่น้องทุกทุกคนนะครับเด้อ มื้อนี้ตามคำเรียกร้อง FC เพิ่นว่าอยากเบิ่งตอนจับกุ้งครับ ก็เลยพอดีบ่พอเพิ่นจับพอดีครับก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องที่ถามเขามาเบิ่งนำกันเด้อนี่ครับเบิ่งเอารถครับเห็นบ่ กุ้งบักหลาย กุ้งนี่มันเป็นกุ้งรอดตายมามันก็บ่ค่อยอั่น สิหลายในประมาณสองตันครับเพิ่นกาครับถ้าแม่นกุ้งมันปกติที่เจ็ดแปดตันคนสิหลายกว่านี้อันนี้เป็นกุ้งรอดตายมาก็เลยมีประมาณ ประมาณตันกว่าครับเพิ่นกาอาหารหมดเกือบสองตันกว่าครับนี่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่กุ้ง อันนี้ก็เป็นทีมงานที่เฒ่าแก่เพิ่นจ้างเขามาต่างหากครับบ่บ่แม่นของเฮาในบ่อเด้อเป็นเป็นเป็นทีมมาจากต่างหาก ที่เบิ่งแล้วครับหลังจากเพิ่นลากมาเพิ่นก็เดี๋ยวมาขึ้นพี่ นี่บรรยากาศเห็นบ่ครับอยากย้อนแสงจักหน่อยเด้อครับนั่นรถเขามาถ่าเอาใส่กุ้งเห็นบ่กับเครื่องดูดน้ำครับ นี่สามวันหวัดดีพี่น้องในเวียง หวัดดี
สวัสดีจ้า
<laughs> แบตเตอรี่กันหน่อยโอ้ยสามวันเอาไปเรียนมา
อ้าวกุ้งโตใหญ่แฮะ
อืมกุ้งตัวใหญ่ครับกุ้งไส้หาสิบกว่าโตเนาะ อืมอันทีมงานอันนี้ครับบ่แม่นคนในบ่อเฮาดอกครับเขาเจ้าจ้างมาต่างหากนี่เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นก็สิลากมาแบบนี้นะครับ
คักฮะ
อืมมันก็สิลากมาแล้วเพิ่นก็สิเอา
ตันกลัวอะไรอยู่นี่ อยู่นี่ตันกลัวอยู่
เอาตาข่ายมาอั่นประมาณตันกว่าตันหนึ่งได้ครับอยู่ในนี้ เพิ่นก็สิลากมาแล้วเพิ่นก็สิเอารั้วมาตักขึ้นรถนะครับ อืม เดี๋ยวจักหน่อยจังถ้าเบิ่งตอนเพิ่นเอาตักขึ้นรั้วเด้อพี่น้องเด้อมันนั่นสิยาวโพด อืม ขึ้นเรืออย่างดีนะครับเบิ่งโลด <laughs> ใส่เรือเอาเพราะน้ำมันลึก นี่พี่น้องเห็นบ่ ทีมงานนี่เพิ่นก็ระดับมืออาชีพนะเขาเจ้าก็เฮ็ดงานงานของเพิ่นก็เกี่ยวกันจับกุ้งอยู่แล้วนะครับ อืม น้ำก็คันได้แห้งครับปานใดดอก อันนี้ลากเที่ยวแรกเนาะ
กุ้งมันบ่หลายปานใด
อืม กุ้งมันเป็นกุ้งแบบว่ามันเคยตายมามันรอดตายมานะครับ
กุ้งบ่ตาย ทำลายกับ
อืม
แปดตันเก้าตัน
อืม
กุ้งกินอาหารเบิดแค่สามตัน
อืมครับ นี่แหละพี่น้องเมื่อรถนี่แหละ FC ว่า ตอนเพิ่นจับกุ้งนะไทยเบิ่งแหน่ว่าซั่นครับพอดีพอเพิ่นจับพอดีครับ อันนี้เวลาก็อยู่ประมาณสองโมงกว่า เดี๋ยวอันคันน้ำแห้งกว่านี้นะคันก้นบ่อมีเก็บก็สิเบิ่งสาวมนเก็บก้นบ่อเด้อพี่น้องเด้อเออ ทีมงานระดับมืออาชีพแล้วครับ ไปเบิ่งครับ นี่พี่น้องเห็นว่าข้าเจ้าก็ดีเป็นจอบๆมาแบบนี้นะครับ ยอมมาแล้วก็เจียวลัวตักเอาบางนี้นะเขาจะย่างขึ้นขึ้นรถนี่นะครับ
ได้พอสองตันอยู่บ่ล่ะนี่
ได้มันก็ดีตันกว่าตันหกตันเจ็ดได้แล้วเนาะพอเนาะ มันน้ำขั้นในแห้งเนาะ นี่ก็ไม่ได้พ่อสามหรอก อ่า นี่ก็ประมาณเท่าไหร่พอนั่นเนี่ย สองร้อย ประมาณสองร้อยสองร้อยประมาณสี่ร้อยโลเนาะ สามร้อยสี่ร้อยโล อันนี้มันเป็นกุ้งแบบว่ามันรอดตายมากคือเนาะพอเนาะแต่มันกุ้งมันไม่ได้รอดตายมากมันโอ้ยคักคนนี้
เราต้องจับค่ะเบิ่งบ่อหน้าบ้าน
อืม เออ แต่เบิ่งบ่อหน้าบ้านครับนั่นตอนจับ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่เพิ่นน่ะเขาเจ้าจอบมาเนี่ยประมาณ สี่ร้อยโลได้บ่พอเนาะ เออประมาณสี่ร้อยโล
เบิ่งเด้อบัดนี้เขาสิใส่รถ
อืม <laughs> ไปรถมา <laughs> บักกันบักแดงย่านม่อนเรียนมา นี่แต่เบิ่งเพิ่นเอาขึ้นรถนะครับพี่น้องบัดนี้ อืมม่อนเดี๋ยวให้ลุงเล่าลัวลง เสียงเครื่องมาจากแห้งเด้อพี่น้องเด้อเสียงเครื่องเขาดูดน้ำครับ ได้ยินบ่เสียงเว้าครับ เพิ่นสิเร่งดูดน้ำมานะครับ ตอนนี้ข้าเจ้าก็ตอนนี้ข้าเจ้าก็เอาขึ้นรถแล้วครับบัดนี้ เพิ่นต้องเร่งดูดน้ำเด้อพี่น้องเด้อมันอยากอยากไล่เสียงเครื่องจักหน่อย เขาบ่ได้จับน้ำเพิ่นดอกเขาบ่ได้ยุ่งน้ำเพิ่น เขาบ่ได้ยุ่งน้ำเพิ่นเพราะว่า เขาเจ้าจ้างทีมข้างนอกมาเลย เนี่ย เห็นว่า นี่มันก็จะโอนมาแบบนี้นะครับ เนี่ยต่อทอดกันมา ต่อกันมาเอามาขึ้นรถนี่นะครับเดี๋ยวเอาขึ้นไปเบิ่งทั้งรถเด้อ เนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวให้เบิ่งทั้งรถก่อนนะนั่นแล้ว เนี่ยเด้อพี่น้องเด้อนี่ทั้งรถเด้อเห็นบ่ เออ นั่นแหละที่เขาเอาที่เขาเอามาลงแล้วตัวซ้ำนั่นล่ะ เห็นว่าผมไทยเบิ่งยวน เขาเอาขึ้นไปเลยหลอดอันรอบนี้ก็ได้ประมาณสองหลอดเพิ่นว่า นี่บรรยากาศเด้อ นี่บรรยากาศอากาศ นี่เสียงเครื่องอันนี้พี่น้อง นี่เบิ่งเอารถเนี่ยมันอยากย้อนแสงจักหน่อยเด้อเนี่ย อ่ามันเลยดังดังน้ำมันนี่ล่ะ โอ้ยคนว่าเห็นว่าเฮียนน้อยผมอยู่ครับเฮียนเฮียนน้อยควายรักผมครับ อืม
อะเอ๊ะเละเละ
<laughs> เนี่ยพี่น้องเบิ่งเอา คันแม่นเกิดว่ามันเป็นกุ้งปกตินั่น โอ้ยคนก็หลายกว่านี้ครับอลังการลากนี่ขึ้นมาแต่ละเทียได้ไปเทียเป็นตันหมดแล้วครับ อันนี้ไม่เป็นกุ้งแบบ มันเคยตายมาแล้วนะ นี่เท่าพอ ตอนนี้เพิ่นเฮ็ดงานอยู่เลยว่าอยากซอยอยากถามเพิ่นนะครับ
ก็ง่อยมันเนาะ
<laughs> เออฮะ
ง่อย
เออง่อยแล้ว ทีมงานมืออาชีพ อันนั้นเขาเจ้าจ้างมาเด้อเฮาบ่ได้เฮ็ดน้ำเพิ่นดอกเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นว่าเอาบ่าวเพชรคือบ่ซอยเพิ่นแน่คือว่าเฮาบ่ได้จับน้ำเขาเลยเพราะว่าเขาจ้างทีมข้างนอกมาเลยครับ เฮาน่ะมีแต่มาเบิ่งอย่างเดียวครับ นี่พี่น้อง
ข้างหน้าผมก็ตัก
มันย้อนแสง ถ้าไปถ้าเฮาไปอยู่ทางพุ่นเลี้ยวใส่ตะเวนเนี่ยมันจะบ่เห็นเลยมืด เออ ต้องอยู่ทางนี้
เข้าคุ้มชอบคุ้มนั่นเด้
<laughs> บัวเออ
เออ
เออ
รายละเอียดดิ
เอ๊ะ นี่พี่น้องเห็นว่า นี่แหละที่เพิ่นเอาขึ้นมาแล้วครับวันนี้โตงามบ่วันนี้ได้ละสามโอ้ได้ละ ได้ละสามสี่หลอดคุณต้นนี่ครับ โอ้เกินคาดครับที่แรกพอมันค้าไปว่าสองหลอดแล้วกัน วันนี้ได้แต่ว่าสี่หลอดสามหลอดเครื่องแล้วครับสามหลอดเครื่องนี่ก็ประมาณเท่าไหร่ สามประมาณ สี่ร้อยโลได้ไปตะเบ้าเนี่ยสี่ร้อยกว่าเนาะ นี่ประมาณจักจักโลแล้วครับหมดนี่
สามร้อยกว่า
อ๋อสามร้อยกว่าเนาะ เอาไปบัดนี้ ไอ้เพิ่นเอาไปเทศแล้วครับบัดนี้ อืม
เขาก็ไปน้ำรถเขา
บัว นี่หลังจากเขาเอามาจากบ่อเลยครับบัดนี้ เอามาจากบ่อแล้วเขาเจ้าจะเอามาเทลงถังนอกไว้นอกเย็นไว้ให้ซุ่มเขาเจ้ามาคัดกันเกรด เอ เกรด บี เกรดหนึ่งนะครับ นี่ครับเป็นบ่ หลังจากเขาขึ้นจากบ่อมาแล้วเขาก็มา เอาเอานอกไว้ก่อนครับนี่นอกไว้เพื่อรอคัด <laughs> อันท้ายไปลงกัน YouTube พี่ YouTube เพจอันนี้ก็เป็นทีมงานที่เพิ่นมาคัดนะครับ
เมียยังไม่มียังไม่มีครับ
อ๋อพี่เดี๋ยวจักนาทีเราค่อยเอาขึ้นนั่นพี่
ฮะ
อันจักนาทีเราค่อยเอาขึ้นไปขัดนะครับ
อ่ามันยัง โอ้กี่นาทีละ
อ่าครับผม
เดี๋ยวตายแล้วก็ขึ้น
อ๋อตายแล้วก็เอาขึ้นเนาะ
อืม
อ๋อพอพอพอมันตายแล้วเขาเอาขึ้นไปคัดนะครับเพิ่นว่าครับเดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศด้วยครับเด้อ บรรยากาศอันทีมงานที่มาคัดครับ แล้วการ อันที่ทั้งอันอันรถออกซิเจนเนี่ยเพิ่นก็เอาหลังจากคัดเรียบร้อยเพิ่นก็อย่าไปสั่งกิโลคัดเป็นไส้ A ไส้ B หรือตามไส้มันแหละครับแล้วก็จะไปขึ้นในรถอันห้องเย็นนะครับเพื่อส่งเข้ามหาชัยสมุทรสาครพุ่นละครับไปส่งออกนอกประเทศต่อไปครับ
ก็หมดเลยเนาะ
<laughs> นี่ครับแต่ตอนนี้เพิ่นยังขั้นแนวขึ้นมาคัดอยู่เพิ่นร้อยกุ้งมันตายครับเพิ่นนอกให้มันตายก่อนเพราะว่าคันมันบ่ตายเดี๋ยวเอาขึ้นมาคัดมันสิมันสิเต้นว่าซั่นเถาะพอยังไงแล้วมันสิเต้นครับมีผู้สาวมีว่าผู้ลูกผู้เมียนะครับ อันนี้โมเมนต์คนอีสานบ้านเฮาเด้อคนไทยครับซุ่มนี่ครับ โอ้เพิ่นเพิ่นนี่ครับซุ่มเว้าบ่ม่วนเนาะว่าเขาเจ้าว่าจังซี่ นี่ครับ นี่อันรถนั่นก็จะเป็นรถแบบเขาเจ้ามาซื้อ พวกมาซื้อตั้งหากนะครับแบบแบบแม่ค้าตลาดสดนี่จังซี่นะเขาเจ้ามาซื้อก็ก็ตั้งหาก อ้าวเดี๋ยวจังจังเบิ่งกันตอนเพิ่นขัดเด้อครับเด้อ <laughs> ไอพี่น้องวันนี้ หลังจากมันตายแล้วเขาเจ้าก็จะเอามาขัดนะครับวันนี้ครับ นี่เพิ่นเอามาขัดเด้อวันนี้อันนั้นเจ้านายเพิ่นก็มารูปหล่อๆนั่นคือเจ้านายเด้อครับเด้อ เจ้านาย เป็นนั่นเจ้านายของซุ่มคัดกุ้งเนี่ยนะครับซุ่มจับกุ้งชุดจับกุ้ง นี่พี่น้องผมใหญ่เบิ่งเด้อ นี่เพิ่นก็มาให้เอี้ยให้พี่ให้น้องเพิ่นคัด คัดเป็นไส้นั่นไส้นี่ก็ว่าไปแล้วครับ งามครับ นี่เด้ออันนี้เป็นทีมที่เพิ่นคัดไส้นั่นไส้นี่ว่าเพื่อ อันคนละเกรดบ่ซื้อครับ หลังจากเพิ่นคัดแล้วเพิ่นก็จะเอามานี่เด้อพี่น้องนี่เห็นบ่ ใส่ตะแกรงไว้ล่อย่างดีครับ อืม หลังจากกันเพิ่นคัดมาเรียบร้อยแล้ว เพิ่นก็สิเอามาลงอันมองนี้เพื่อรอสั่งเลยครับนี่เห็นบ่ นี่เพิ่นเอามาลงอัน อันเล็กที่เพิ่นวางเรียงไว้แล้วครับเอามารอสั่งแต่สั่งก็เป็นรุ่นแบบมาตรฐานอย่างดีนะครับสั่งเรียบร้อยก็สิเอามา มานี่นะครับบัดนี้นี่มองขึ้นสั่งเรียบร้อยก็เอามาขึ้นรถ อ่าห้องเย็นเพื่อส่งมหาชัยสมุทรสาครหมดแล้วครับ อ่าทางนี้อยากมืดจังหน่อยเด้อพี่เด้อน้องเด้อเอามานั่งพี่ นี่ครับ นี่นะบรรยากาศนี่พี่น้องเอ้ยให้ตอบแทน เอฟ ซี ที่เพิ่นขอเข้ามาว่าอยากมาเบิ่งวันนี้ก็ให้เห็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็บ่อยากไปสอบไปถามเพิ่นย่านเพิ่นรำคาญครับเพิ่นกำลังเฮ็ดการเฮ็ดงานเพิ่นอยู่กับมันเป็นคนมาจากทางนอกเขาก็บ่ค่อยลึงเพิ่นนะครับ นี่ อันนี้เพิ่นนอกไว้เพื่อให้มันตายอ้ายเสียมดำแล้วบอกครับเพราะว่าคันมันบ่ตายไปไปมันก็เต้นเนาะ
นี่นี่เห็นบ่นี่
อืมมันก็เต้น มันก็เต้นเพิ่นก็
โตบุใหญ่พันใดเนาะ
คัดไส้บ่ได้ล่ะครับ
มันจะผอมมันอะ
อ๋อ
มันบ่ค่อยกินอาหาร
<laughs> มันเป็นกุ้งรอดตายมันเป็นกุ้งสมบูรณ์ อืมสำหรับคลิปนี้เขาก็สิจบไว้ส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับ
กาสองตันแม่จ้ะ บ่อนี่กาสองตัน
นี่ละรถอันของเย็นที่ส่งเทพครับนี่คันบักใหญ่เบิ่งรถพี่น้องเอ้ยอันทางบ้านเฮามาเห็นก็สิอ่อนซ้อนนะครับรถนี่ก็สิขนกุ้งไปมาใช่นะครับสำหรับคลิปนี้เฮาสิไว้ส่ำนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับผมเบียดกันเสมอครับ สาวมน สวัสดีลาไปก่อนจ้าว่าจังซี่
ลาไปกันแล้วจ้ะสวัสดีค่ะ
<laughs>